ครับสวัสดียามเช้าครับผมก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเลยครับเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับ อ่ะ เดี๋ยวผมมาพาพี่น้องเลยครับมาชมไอ้สวนแตงโมด้วยครับสำหรับแปลงนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามไร่เลยครับเนี่ย อันนี้เป็นแปลงแรกด้วยครับ ส่วนแปลงที่สองก็อยู่ด้านล่างเลยครับผม แปลงที่สองเนี่ยไปดันอยู่ด้านล่างเลยพี่น้องผมเพิ่งจัดเถาเสร็จครับผมล่มแห้งเลยพี่น้องไม่ได้จัดแล้วครับผม จัดแล้วก็เขาเริ่มติดหน่วยเลยครับเริ่มจอแรกมาแล้วได้ครับว่าแหล่ไรครับผม อ่ะเดี๋ยวผมให้เบิ่งสำหรับแปลงนี้ก็มีอยู่สามสายพันธุ์เลยครับมีไอ้ เมย่าแล้วก็ยาย่าแล้วก็ไอ้ควีนเลดี้ด้วยครับ สามสายพันธุ์ครับผมสำหรับแปลงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมให้เบิ่งนี่ครับสำหรับหน่วยแตงเลยครับรอบนี้นี่ถือว่ามาดีเลยแหละ เพราะว่าผมอัดน้ำนี่อัดหนักเองเลยครับบ่ได้ปล่อยแบบ ปล่อยแห้งนะ เพราะว่าหน่วยเริ่มซ้ำไอ้ ไข่ไก่ซ้ำนี่นี่ผมอัดน้ำเลยเด้ครับ อัดน้ำต้นใดอยากตายต้นใดอยากเสียก็เสียไปครับผม เพราะว่าผมถามพี่แล้วเห็นนะถ้าเราบ่อัดน้ำบ่ได้เด้ครับหน่วยเขาสิแบบ ทรงเขาสิบ่งามน่ะ อันนี้คือรูปทรงแตงที่อัดน้ำได้เด้ครับเห็นบ่ครับ หน่วยเขาสิขึ้นมาดีเลยแหละ มีหอยนอนเทะได้ครับ เบิ่งหน่วยวะ เท่านี้นี่ติดอยู่สองหน่วยเลยพี่น้องผมส่วนมากนี่ ผมสิเล่นในสองเท่าได้ครับเว้ยเล่นในสองหน่วยน่ะเพราะมันมีหน่วยน้อยกับหน่วยใหญ่อยู่แล้ว ว่าเฮาเฮ็ดไอ้ขายตามหมู่บ้านเฮานี่เน้นดกไว้ก่อนครับผม เน้นดกเน้นหลายไว้ได้ครับสำหรับแตงของเฮา ต้นหนึ่งนี่ก็ไว้อยู่สองหน่วย บางหน่วยเขาก็มีหน่วยเดียวเลยพี่น้องถ้าตัวใดมีหน่วยเดียวก็สิใหญ่โดด ตัวนี้เป็นแตงไอ้ตัดยอดได้ครับ หอยเขาก็ไล่ๆกันเลยครับเพราะว่าหลังต้นนี่ติดอยู่สองหน่วยได้พี่น้องหน่วยก็สิน้อยกว่ากันหน่วยหนึ่ง นี่ครับ ใส่นี่ก็ประมาณน่าจะสามเกือบสามเลยเด้อพี่น้องนี่คิดว่าได้ครับใส่นี่ใส่นี่ก็อยู่วางโลกลัว ใส่นี่ก็ประมาณสองโลเลยครับนี่รุ่นนี้ แตงพึ่งประมาณสามสิบแปดสามสิบเก้ามือได้ครับนี่ ครับหมูนี่นี่เป็นหน่วยชุดแรกได้ครับ ต้นนี้ติดสองหน่วยได้ครับเนี่ย สิดึงกันนี่ครับ ตัวนี้เขาก็ สิรีบได้ครับนี่เห็นเนาะ พอเขาติดนี่ติดลายครับผม สำหรับเมยา อืม ครับหน่วยครับมีไก่มีไก่เลยครับคือว่าเลยได้อพี่น้องเห็นเนาะแตงที่เราอัดน้ำได้ช่วงน้อยๆครับผม อันนี้เป็นระบบน้ำหยดนะครับมื้อนี้ผมงดน้ำครับผมเพราะว่าผมให้หนักมา สี่ห้ามื้อเลยครับนี่ตั้งแต่ติดหน่วยครับ ให้หนักอยู่ดีเด้อครับ จนหลังอันนี้เขาเอิ้นหยังนะ <laughs> ลาเขายอดแล้วก็ต้นล้มต้นหยังนี่ครับเพราะว่าผมให้หนักอีหลีครับ นี่แตงอันนี้โคไก่เลยพี่น้องพวกมื้อนี้นี่สิเป็นโคไก่ครับผม วางโขสิบขึ้นน่ะที่ผมเอาได้ครับเดี๋ยวอีกสามสี่มื้อก็น่าจะห้องหน่วยได้ครับผมเพราะว่าหน่วยเริ่มใหญ่แล้ว หน่วยนี่นี่สามโลกว่าเลยครับเนี่ย ผมก็บ่ได้ไว้หน่วยไก่หรอกเด้อพี่น้องเห็นบ่ โอ้นะครับเงาเขาอยู่พุ่น ก็สิอยู่ประมาณกลางร่องเลยร่องอยู่ที่สามเมตรสิบถึงสามเมตรยี่สิบเด้อพี่น้อง เห็นนะครับ หน่วยเขาก็ ทรงงาม มีติดไก่ติดไก่ครับผม ผมสู้กับแมงวันทองกันด้วยครับวังหันนี่ <laughs> โอ้ยว่าแม่นสิบ่ได้หน่วยแตงครับผม สรุปแล้วก็ได้ก็ถือว่าผ่านอยู่ดอกสำหรับแตงชุดนี้หน่วยนี้ขึ้นดีครับผม หน่วยขึ้นดีแล้วก็ทรงงามครับผม ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งไอ้ ยายาครับผม ฝั่งนี้ก็บ่ค่อยงามดอกเด้อพี่น้องแตงเขาก็สิไปงามช่วงๆพู้นเลยครับหน่อยหนึง อ่ะเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งขี้คร้านพาลุยเด้อพี่น้อง เพราะว่าไอ้ ลุยไปมันหนาครับผมพ่นยานี่ยาแฮงเด้อพี่น้องรอบหลังนี่ผมสิเฮ็ดร่องอยู่ที่สี่เมตรเลย สี่เมตรสี่เมตรกว่าเลยแหละ เฮ็ดแบบนี้นี่ถามว่าดีบ่มันดีครับผมมันได้ต้นแตงหลาย แต่ว่าผลเสียของมันก็คือนะครับย่างยากครับผม แต่ว่าเราก็ต้องฟ้าวเอาหน่วยแตงน่ะ ต้องฟ้าวจับเพราะว่าถ้าเราบ่ฟ้าวเอานี่เครือเขาสิดันมาจอดกันน่ะ มันก็สิได้อยู่วางขอเก่าแน่สิบขึ้นแน่ มีขอไก่ขอไก่เด้อพี่น้องค่ะกันครับผม ส่วนตัวนี้ยายาเด้อพี่น้อง นี่ ผมซื้อเม็ดมานี่เม็ดละบาทครับผม <laughs> เม็ดนี้เม็ดละบาทเด้อพี่น้อง สำหรับไป ยายาตัวนี้น่ะ ต้นนี้บ่ติดหน่วยเลยบ่ อืม แมงวันเจาะ นี่ครับถ้าต้นใดเขาติดสองหน่วยถ้าเขาบ่สมบูรณ์เขาก็ตูดเขาสิบีบนะครับตูดรีบ เขาเก็บออก นะครับเขาติดอยู่เถาพุ่น ไอ้ที่ห้อยผมเก่าๆนี่คือผมอันนี้ได้น้อง เกาไอ้ไข่แมงวันทองน่ะเพราะว่าเขามาเจาะผมเสียดายหน่วยแตงนะครับมันอยู่โคที่เราต้องเอาน่ะ ผมก็เลยใส่นิดเลยเล็บผมนี่แหละขูดออกได้ครับนี่ <laughs> ขูดไอ้ห้อยไข่มันน่ะ นี่ครับ ทรงนี่ถือว่าใช้ได้เลยแหละเบิ่งห้อยผมอัดน้ำได้พี่น้องขนาดระบบน้ำหยดน่ะเห็นปะ ถ้าเราอัดน้ำปุ๊บ ช่วงแตงกำลังหน่วยซ้ำไกลๆนี่หากแตงเขาสิอยู่จังซั่นเด้อยู่ไกลๆผายางเลยน้อง พอเราอัดน้ำปุ๊บนี่น้ำแล่นออกมาปุ๊บ หากแตงเขาก็สิเดินเลยครับ เดินออกมาใกล้เขาก็ หากินได้ดีน่ะคันเว้าง่ายๆเลยพี่น้อง เขาสิเลี้ยงหน่วยได้ดีต้นใดอยากเสียก็เสียไปน่ะ แต่เราต้องอัดน้ำไว้ ผมก็เลยอัดเลย อัดให้น้ำออกมาปุ๊บพอหากแตงเขามาได้ไกลเลยครับ หน่วยแตงเขาน่ะมันสิดีดแล้วก็สิใหญ่ได้ดี นี่ครับ แต่เขาก็บ่ค่อยเปลืองปุ๋ยน่ะ เห็นไหมครับทรงงามให้ครับ ทรงนี่ถือว่าใช้ได้เลยแหละ <laughs> นี่เห็นว่าห้อยน้ำด้วยไหมเนาะ <laughs> มื้อนี้ผมสิให้อยู่ว่าสิให้ยามแลงครับผมสำหรับน้ำ <coughs> หมู่นี้มันอยากติดไก่เลยเด้อพี่น้องแถวนี้นะ เพราะว่าไอ้ผมต้องเอานะติดคอได้ก็ต้องเอาเพราะว่าไอ้เห็นบ่ครับ เครือเขานะครับขี่กันครับผม นี่ ตัวนี้เป็นไอ้ ยาหญ้าครับผม ก็ถือว่ามันก็ติดดกโบมันก็ ให้ดกกว่านี้ก็เป็นไปบ่ได้เด้อพี่น้อง ประมาณนี้ก็ถือว่าได้เด้อครับหนึ่งสองสามสี่ห้า มันก็มีอะไรสลับกันเลยได้ครับเพราะว่า บางทีมันก็หน่วยอยู่ฝั่งพุ่นบางทีก็หน่วยอยู่ฝั่งพี่ครับผม ระยะนี้เลยกำลังพอดีเลยครับ หน่วยแหละ หากว่านี้ก็บ่ได้ เพราะว่าถ้าเฮาเอาไว้หลายหน่วยก็บ่ค่อยใหญ่ครับผม นี่ครับเขาสิสลับกันเลยพี่น้องบางหม่องก็มีหน่วยบางหม่องก็บ่มีหน่วยครับผม เห็นเนาะทรงงามเองครับ บางเถาก็ติดสองหน่วยติดสองหน่วยก็สิใหญ่ซ่าแน่ ตัวนี้ผมงดน้ำได้ครับสำหรับมื้อนี้เพราะว่าเมื่อวานนี้ให้น้ำหลายแฮงครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยหลายเฮาก็ต้องงดจักมื้อหนึ่งก่อน แต่ก็จังค่อยให้โตมื้ออื่น นี่ครับเห็นเนาะ แตงนี่ทรงงามแฮงครับ ครับก็บ่ถือว่าขี้ร้ายเลยครับสำหรับแปลงนี้เด้ครับ เอ้ยเนาะเห็นแล้วครับ หน่วยนี้งามเลยแหละ ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไอ้ Queen Lady เด้ครับฝั่งพุ่นฝั่งนี้นี่เป็น Queen Lady เด้ครับสำหรับล็อกนี่ Queen Lady ก็ลงหลายกว่าหมู่ครับผม ไว้เม็ดมันมีเม็ดใหม่แล้วก็เม็ดเก่าด้วยพี่น้องผมก็ลงไปประมาณ ห่อเกือบสองห่อเลยครับ เพราะเม็ดเก่านี่ห่อครบเอ่อเกือบเต็มห่อน่ะ เพราะว่าผมแบ่งไปปลูกไอ้วงอยู่หลังบ้านได้ครับหาหน้าน่ะ อันนี้ก็เอาเม็ดใส่ตู้เย็นไปแล้วก็มันก็เหลือน้อยนึงก็ได้ เอามาปลูกเลยครับ อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งหน่วยครับ <laughs> ตัวนี้เป็นแป้งไอ้ตัดเถาด้วยน้อง ต้นหนึ่งผมเอาไว้สามเถาเพราะว่าทางนี้นี่ผมไล่เถาใดได้ครับนี่ เนื่องจากไอ้ แป้งนี้นี่ ผมไล่ได้แต่ว่าฝั่งผู้นั้นไล่บ่ได้เด้ครับเพราะว่าวงหันนี่ยากทั้งตากเขาทั้งเกี่ยวเขาครับผม ก็เลยไล่บ่ได้ไล่ได้ส่ำนี้ก็เอาเท่านี้เลยครับสำหรับ Queen Lady เบิ่งหน่วยแล้วก็ส่งหน่วยเด้อพี่น้อง ประมาณน่าจะสองโลกว่าเกือบสามโลน่าจะได้เด้อครับสำหรับไซส์นี้ครับผม เห็นแล้วครับ ทรงงามขนาด แล้วก็หน่วยนี่ขึ้นดีครับผม ทรงดีเลยก็ทรงงามเลยครับนี่ มันมีตัวติดโกนติดหลังครับผม เห็นบ่ครับ ถือว่าใช้ได้เลยแหละ นี่ครับตัวนี้แต่งไว้สามเถาด้วยพี่น้องแล้วก็ ความห่างนี่มองนี่นี่ <laughs> ร่องนี่มันขี่กันได้หรอกผมเลยตัดเถาเนาะตัวนี้ร่องมันไกลแน่เพราะว่าพื้นที่เฮาแคบ พื้นที่แคบแล้วก็ผมก็เฮ็ดหกร่องด้วยครับตัวนี้ มันก็เลยต้องตัดเถาน่ะแต่เฮาสิไปไว้ ต้นหนึ่งสี่เถาห้าเถาก็บ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่ามันสิหนาน่ะเห็นบ่ ขนาดสามเถาก็ยังขี่กันจนน่ะแต่จักแต่งสิหน่วยใหญ่บ่ได้ครับนี่ คุ้มแฮงเลยครับย่างพ่นยาก็ยากยากครับผม อ่ะเบิ่งหน่วยโตครับผม นี่ครับ หน่วยนี้มีแต่บิ๊กๆเลยครับสำหรับแตงลบนี่ได้ครับ <laughs> แล้วก็จับหน่วยนี่โมเมนต์จับไก่เลยน้องจับไก่ครับผม นี่ครับ ตอนนี้ผมกำลังทดลองปุ๋ยอยู่ด้วยพี่น้องทุกเทื่อนี้ผมก็ใส่แต่สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดเลยครับ ก็เลยลองดัดแปลงเบิ่งเลยครับ ดัดแปลงเบิ่ง ไปเห็นในตามสวนเลยครับว่าเฮ้ย สวนนั้นสวนนี้เพิ่นคือมีปุ๋ย ตัวนั้นตัวนี้มาผสมกันถ้า ผมก็ลองเอามาเบิ่งหน่วยก็ขึ้นดีครับผม ถ้าเฮา นี่ครับ เห็นบ่ ผมสังเกตว่าผมใส่ปุ๋ยตัวนี้มาผสมน้อยๆนี่ <laughs> รู้สึกว่าหน่วยนี่ <laughs> หน่วยมันพิเศษในเลยพี่น้องหน่วยมันนี่ขึ้นแบบคือไข่ไก่เลยน่ะขึ้นแบบปังเหลื่อมเลยน่ะ ขึ้นดีน่ะสำหรับหน่วยน่ะ แต่ว่าบ่หันใส่หลายเลยเนาะยันหน่วยมันใน เขินว่าหยังใส่แตกใส่นี่น่ะ ครับ หน่วยนี่ เอ้อเบิ่งหน่วยแตงครับผม <laughs> คือไข่ไก่น่ะกลมดีขนาด เห็นไหมครับ นี่ หน่วยนี่ขึ้นดีขนาดครับผมสำหรับรอบนี้เด้ครับ นี่ครับ ตอนแรกทรงมันก็บ่ปานใดเลยน้องพอแต่ผมอัดน้ำนะครับ อัดน้ำหนักๆนี่ครับเห็นบ่ หน่วยนี่ใส่ได้เลยแหละ ถ้าได้ลองสี่เม็ดนี่น่าจะดีครับผม เพราะว่าผมรู้สึกว่าไอ้ ลองแตงของผมนี่มันไกลแฮงโพดครับ คิดกันโพดบัดนี้มัน บางทีเราก็เอาหน่วยไกลเด้ครับสำหรับให้ฝั่งกลางน่ะ กิ่งเบิ่งคันลองสี่เม็ดนี่สี่เม็ดโกนี่มันสิพอดีเด้ครับเนี่ยสุพี่น้องเห็นว่าพะยางนี่ครับ เบิ่งยอดแตงมันมาวะ นี่มันจับหน่วยอยู่โคนนี่นี่ครับสิพอดีเด้ครับขอประมาณสิบห้าสิบหกน่ะ ถ้าแมงวันทองนี่บ่เจาะของผมนี่ผมสิได้หน่วยแตงแบบคักแห้งน่ะ พอดีไอ้แมงวันทองนี่เล่นของผมคักโพด เจาะแบบเจาะจนอันนี้เลยน้องเบิ่งผมติดนี่ ติดนี่ก็ ซื้อไอ้สเปรย์เลยน้องมันเป็นสเปรย์กาวน่ะที่ดักแมงวันทองน่ะ ซื้อมาพ่น ติดนี่ติดขวดหนึ่งนี่สิบยี่สิบโตครับผม อันที่นี้มันเจาะมือหนึ่งเคยน้อยเลยน้องแมงวันทองนี่ เจาะหน่วยนั่นเจาะหน่วยนี่น่ะ หน่วยใดที่มันเจาะบ่แห้งมันก็เฮาเอาไอ้เล็บของเฮานี่เด้ครับขูดออกมันก็ได้หน่วย ดีกว่าเราปล่อยเสียน่ะ มันก็แก้ได้ครับผม ครับเบิ่งทรงหน่วยเลยน้อง งามขนาดครับผม อ่าเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหม่องที่มันดกๆถามว่าดกบ่ดกครับผม <laughs> มันก็ถือว่ามันดกน่ะ ก็ถือว่าขี้ลายดอกสำหรับ แปลงนี้เด้ครับ นี่ครับ เบิ่งหน่วย บางหน่วยนี่ผมเอาไว้สองเลยเลยนี่ แถวเดียวติดสองนี่ไว้สองเลย <laughs> เพราะว่าเฮาเน้นหลายเด้อครับ บ่เน้นใหญ่ปานใดครับผมเพราะว่าตามบ้านเฮานี่ เพิ่นบ่ค่อยมักหน่วยใหญ่น่ะ เพิ่นมักไอ้หน่วยพอดีพอดีเด้อครับใหญ่หลายเพิ่นว่านี่ครับผม ใหญ่หลายเพิ่นก็บ่หารซื้อ แต่จักหน่วยสองโลขึ้นเลยครับสองโลถึงสี่โลนี่กำลังพอดีครับผม นี่ครับ แต่ใส่นี่ผมว่าน่าจะขึ้นสองเลยแหละ เพราะว่า ซ้ำสิได้ตัดนี่น่าจะมีไอ้ใส่ห้าใส่หกเลยครับเนี่ยถ้ารุ่นนี้เด้อพี่น้อง นี่นะครับ หน่วยนี่ขึ้นงามเฮงครับผมผมอยากสิบอกเลยเลย เอ้ยสำหรับพี่น้องที่มือใหม่ที่กำลังเฮ็ดน่ะ พยายามอัดน้ำให้ได้ครับผมปุ๋ยบ่สำคัญดอกปุ๋ยเฮาให้แค่แบบ บ่ต้องหลายน่ะ ผมนี่บ่เน้นอัดปุ๋ยเด้ครับ ผมเน้นอัดน้ำครับผม น้ำนี่คือปัจจัยหลักเลยแหละ ขาดบ่ได้เลยแหละสำหรับในแตงโมนี่ ถ้าเฮาอัดน้ำได้บวกปุ๋ยน้อยๆนี่ นี่ครับ หน่วยก็ประมาณนี้แหละขึ้นเบื้องล็อกนี่นี่ผมให้อยู่ที่โลครึ่งเลยเนาะผมบ่ให้หลายดอกแต่ว่าผมให้ดูน่ะ เพราะว่าเฮาให้หลายถ้าเฮาให้หนักๆนี่ล็อกนึงประมาณสองโลขึ้นน่ะ ถามว่ามันดีบ่หน่วยมันดีอยู่แต่ว่าต้นมันนี่ครับต้นมันสิโทรมไว้น่ะ ผมสังเกตเบิ่งเลยครับ ต้นเขาสิโทรมไว้มันมีอยู่ดอกของผมนั่นรอหันหรือว่ามันเป็นในหม่องโน้นๆก็บ่จักเลยครับ ดินมันดันจากน้ำเลยครับจากดันจากต่ำขึ้นหาหม่องสูง ไปมันก็เฮ็ดให้ต้นแตงของเฮาเลยครับเหี่ยว เป็นเหี่ยวๆน่ะ บัดนี้คล้ายๆว่าปุ๋ยมันแห้งเกิน <laughs> น้ำมันน้อยน่ะบัดนี้มันก็เฮ็ดให้ต้นของเฮาน่ะต้นนอก ของผมเป็นอยู่เด้อครับ แต่ว่ายามถึกแดดเขาสิเหี่ยวแต่ว่ายามไอ้ ยามค่ำเขาฟื้นแต่ว่ามันก็มีเนเป็นเนหยังเนนะครับ เป็นบ่หลายดอกครับ แต่ว่าถ้าเฮาอัดน้ำได้นี่ตัวใดนี่หลายกว่าตัวเสียครับผม ถ้าเฮาอัดน้ำบ่ได้นี่หน่วยเขานี่สิบ่ค่อยใหญ่เลยพี่น้อง ผมก็เลยเลือกอัดไว้เลย เบิ่งหน่วยแตงครับผม <laughs> ผมบ่ค่อยอยากลุยเลยพี่น้องเห็นเนาะ ถามว่ามันดกว่ามันดกเลยแหละ นี่ครับสำหรับ Queen Lady ครับผม นี่ครับ ตรงนั้นกันหน่วยนึงเลยก็ ติดเรื่อยๆด้วยครับนะ หลายเลยแหละ ส่วนมากหน่วยเต้งก็สิอยู่วางๆกลางเลยพี่น้องมันก็บ่ได้ไกลเกินน่ะเห็นเนาะ สิอยู่ช่วงกลางๆเลยครับนี่เห็นแล้วครับ ประมาณนั้นเลยครับ เพราะว่าหน่วยไก่นี่ผมไล่ทิ่มเบิดครับผม นอกจากมันสิบังเนี่ยมันหนาแห้งเนี่ย นี่เมืองห้อยผมอัดน้ำครับผม แตงนี่ถ้าเขาอัดน้ำได้ปุ๊บเห็นเนาะครับหาก เขาก็สิเดินออกมาเลยครับเดินออกมาข้างนอก ครับเนี่ยไปมีแต่หากแตงเลยครับ โดยแตงของเรานี่มีแต่ปิ๊กๆครับผม อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบนะครับ ครับบ๊ายบายครับผม